ในโลกนี้เขาขอแค่คนเดียวอะค่ะ ที่รักเขาอย่างจริงใจอะ ครูว่าน่าจะช่วยช่วยเขาได้เยอะมาก
รักมากครับคือ รักคุณหนูกันทั้งหมดเลยครับเหมือนแม่คนที่สองของพวกเราครับเหมือนมีอยู่เก้าคนก็คุณหนูมีลูกเก้าคนตรงนั้นเลยครับ
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อสอนคำพ่อสอน
The world must be powered by love โลกนี้ต้องขับเคลื่อนไปด้วยความรัก เพราะความรักเป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์นั่นเองครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรอบรั้วโรงเรียนคำพ่อสอน และในคลิปนี้คณะทำงานของเราได้ลงภาคสนามไปเติมความรักเติมกำลังใจ กันที่โรงเรียนบ้านคลองกก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอนรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งเข้าโครงการนี้มายาวนานกว่า หก ปีแล้วนะครับ คุณครูแกนนำท่านผู้บริหาร ท่านผู้ปกครองและชุมชนล้วนมีความเข้าใจในกระบวนการของโรงเรียนคำพ่อสอนเป็นอย่างดี และได้นำมาบูรณาการปรับใช้กับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและกิจกรรมการเรียนการสอน ด้วยกิจวัตรของการให้ความรักก่อนให้ความรู้ ด้วยการโอบกอด การใช้คำพูดด้านบวก ประกอบกับกิจกรรมต่างๆ ตามแนวทางของโรงเรียนคำพ่อสอน ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคุณครูและตัวนักเรียน ลดความก้าวร้าวรุนแรงในโรงเรียนลงไปได้ เสริมสร้างความรักความผูกพันระหว่างคุณครูกับนักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้ว ก็ยังอยากกลับมาโรงเรียนมาหาคุณครู ซึ่งเปรียบเสมือนกับแม่คนที่สองของพวกเขา เราจึงมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันในคลิปนี้ที่โรงเรียนบ้านคลองกก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสองครับ
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนบ้านคลองกก ให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู ให้มีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่ให้แข่งขันกันแต่ให้แข่งกับตัวเอง ช่วยสอนเพื่อนคนที่เรียนช้ากว่า ให้คุณค่าความสามัคคี เย้
ที่มาที่ไปของโรงเรียนคำพ่อสอนโรงเรียนบ้านคลองกกนะคะ ได้รู้จักกับผอแสงผอรจนากลิ่นหอม ก็ได้ชักชวนไปอบรมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน เริ่มแรกครูเนี่ยเป็นผู้ที่รับโครงการหลายโครงการแล้วสิบโครงการอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราอีกโครงการหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะยังไม่เปิดใจนะคะ ก็ไปอบรมในส่วนของ พลังกลุ่มและความสุขของทางเสมสิกขาลัย จิตวิทยานีโอฮิวแมนิสต์จากอมาตยกุลทำให้ผ่านกระบวนการต่างๆมากขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเริ่มจากตัวครูเนี่ยค่ะ จากเดิมเนี่ยใจร้อน การพูดของเราก็พูดบังคับเด็ก หรือใช้คำสั่งมากกว่า คือเราจะเกิดความเครียด เวลาที่เราเนี่ยสั่งเด็กหรือบังคับเด็กให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการ หลังจากที่เราได้ไปอบรมแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ใช้คำพูดที่มีความอ่อนโยน แสดงถึงความรักความเอาใจใส่ในตัวเด็ก เช่นวงล้อสี่ทิศเนี่ยเราก็มาใช้กับเด็ก วิเคราะห์เด็กดูว่าเด็กมีลักษณะแบบไหน เราต้องทำอย่างไร ต้องพูดอย่างไรกับเด็กคนนั้น สิ่งที่จะได้กลับมาจากตัวเด็กก็คือ เขาเข้าใจเราว่าเราเนี่ยหวังดีกับเขา เขาทำโดยที่เราไม่ต้องสั่ง จากเดิมเนี่ยตอนก่อนที่เข้าโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนเนี่ยเวลาจบก็คือจบป หก ก็จบกันไปเลย ไม่ได้กลับมาหาเลย หลังที่ใช้กระบวนการนี้เด็กๆที่จบไปอะค่ะเขากลับมาหาคุณครู แต่อาจจะมามากมาน้อยก็แล้วแต่ความสะดวกของเขา เขาก็ได้มาช่วยเหลือโรงเรียน เวลามีกิจกรรมต่างๆอะส่วนในของผู้ปกครองเนี่ยค่ะ โดยปกติอยู่แล้วเนี่ยชุมชนบ้านคลองกกเนี่ยมีส่วนร่วมระหว่างผู้ปกครอง ครู แล้วก็วัดอยู่เสมออยู่แล้ว พอเราเข้าโครงการนี้เราอะได้เอากิจกรรมออกไปสู่ชุมชนนำเด็กๆอะค่ะ ออกไปขยายความรู้ในส่วนนี้ด้วย ก็จะมีการสานสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้ปกครองมากขึ้น ก็เป็นความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองว่า เด็กที่จบจากโรงเรียนบ้านคลองกกมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ที่จะสามารถไปต่อยอดในอนาคตได้ในส่วนของชุมชน
ในส่วนของกิจวัตรนะคะ แล้วก็ภารกิจของคุณครูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอะค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นการบังคับนะคะ เป็นการที่ทำแบบพร้อมใจกันทำคนนั้นเห็นว่าพี่ทำแล้วดี น้องๆก็มาร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันทำนะคะ การสอดแทรกการให้ความรักก่อนให้ความรู้จะทำกิจกรรมเคารพธงชาติ ก็คือใช้การที่พี่สอนน้อง พี่จะเป็นคนที่จะดูแลตั้งแต่ขั้นตอนเคารพธงชาติ การสวดมนต์ การเข้าแถว การท่องบทเด็กดี มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับของการเชิดชูสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การให้ความรักก่อนให้ความรู้ก็คือคุณครูจะยืนอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็กอดกันก่อนให้เข้าห้องเรียนนะคะ ก่อนจะเรียนค่ะ
คือถ้าเข้ามาช่วงแรก ๆ ก็ไม่เคยเจอมาก่อน เราก็เลยไม่รู้ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง แต่หลังจากนั้นนะคะที่พี่อะค่ะ เช่นครูหนูครูเออะค่ะ บอกเราเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนคำพ่อสอนครูหนูจะให้หนังสือคู่มือหนูมาค่ะ แล้วก็เราสามารถนำวิธีการตรงนั้นอะมาปรับใช้ในห้องเรียนได้อะค่ะ มันรู้สึกว่าทำให้การสอนในห้องเรียนนะคะมันจะมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสนุกมากขึ้นค่ะ เด็กก็เริ่มที่จะมีการปฏิสัมพันธ์กับเราที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ดีใจที่ว่าโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สังคมที่น้องๆออกไปมันน่าอยู่มากขึ้นนะคะ
มีให้แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง
โครงการโรงเรียนคำพ่อสอน ก็จะบูรณาการเข้ากับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็เริ่มตั้งแต่การเยี่ยมบ้านนักเรียน เราจะไปแบบ กัลยาณมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส ผู้ปกครองสามารถที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้เหมือนกับเป็นเพื่อนกัน เราจะสามารถรู้รายละเอียดของเด็กได้มากขึ้น ซึ่งข้อมูลพวกนั้นน่ะสามารถเอามาใช้ สามารถที่จะวิเคราะห์เด็กได้ว่าเด็กคนนี้เป็นยังไง เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็เหมือนกัน
ครูรักเด็ก เด็กเห็นความรักตรงนี้ เด็กรับรู้ได้ แล้วก็เมื่อเด็กรักครูอะค่ะ การเรียนการสอนมันก็ดูเหมือนง่ายเลย แล้วก็อยากมาโรงเรียน แล้วก็มีความสุขในการเรียนไม่เบื่อค่ะ
เด็กๆก็จะเฝ้ารอและครูจะมีเทคนิคต่างๆ มีคำพูด มีรอยยิ้มที่ดีๆให้กับเขาเนี่ยค่ะ
แล้วก็เรียนรู้เรื่อง
เออเรียนรู้เรื่อง
ค่ะโดยที่ไม่ต้องบังคับค่ะ
ต่อให้วิชายากแค่ไหนก็จะเรียนรู้เรื่อง
ยาก
รักเบ่งบานในห้อง
โรงเรียนบ้านกอกก็อยู่ในชุมชน ที่ผมดูแลอยู่ด้วยครูอาจารย์ก็ได้ไปอบรมเข้าโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนก็ขวดหนวกกับที่หมู่บ้านของผมทำเรื่องของพ่อสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องโคกหนองนาโมเดลอยู่แล้วแล้วก็ทางครูอาจารย์ก็ได้ปรึกษาหารือกับผมมาตลอดในการทำกิจกรรมของโรงเรียนก็เช่นพาเด็กเข้าวัดการไปเรียนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจะทำยังไงให้มีความมั่นคงทางอาหารและก็ส่งเสริมในวัฒนธรรม ควบคู่ไปด้วยในวันนี้ที่ได้มาดูกิจกรรมภาคภูมิใจ ในการที่เด็กรักครูครูรักเด็กเป็นส่วนที่ดีมากๆก็เห็นแล้วมีความซาบซึ้งทำโครงการอย่างนี้ไม่ได้แต่เฉพาะโรงเรียนมันได้กับชุมชนไปได้กับครอบครัวสถาบันครอบครัวอยากให้มีโครงการนี้ไปอีกนานๆนะครับเพื่อปลูกสำนึกในการที่เราจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ใจ เรามากอดกัน
ในเรื่องของเด็กๆนะครับ หลังจากที่ได้มาเรียนโรงเรียนบ้านคลองกก ซึ่งเป็นโรงเรียนคำพ่อสอนแล้วเนี่ยนะครับ เด็กๆก็อยากมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียนมาพบครูมาพบเพื่อน ซึ่งหยุดน้อยมากนะครับ นอกจากว่าพ่อแม่มีธุระหรือว่าเจ็บป่วยจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีสมาธินะมีความนิ่งมากขึ้น พฤติกรรมที่เห็นชัดก็ การแสดงความรัก มีการสวัสดี มีการกอด พอมีอะไรที่ไม่สบายใจก็ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย เห็นถึงพฤติกรรมที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งสองคนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี โรงเรียนคำพ่อสอนที่ได้นำเกี่ยวกับเรื่องของบทเพลง เกี่ยวกับท่าทางมาใช้ในการประกอบทำกิจกรรมต่างๆ ให้กับนักเรียนเนี่ยก็ช่วยลดความรุนแรง พฤติกรรมต่างๆ ความรุนแรงในโรงเรียนก็ไม่ไม่มีนะครับ
วันนี้วันนี้มากอดกันสิมาสิมาสิ
ผม คิดว่าไม่สูบอะดีแล้วครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปตามเพื่อนครับ ก็จะบอกตรงๆครับ คุยกับเพื่อนตรงๆครับว่าไม่สูบครับ
ก็เริ่มสูบบุหรี่ก็น่าจะประมาณตอนป .สี่ ครับ ก็อยากรู้อยากลองแล้วติดมาประมาณสามปีป .หก ก็ได้เห็นภาพที่ว่าคุณครูหนูร้องไห้ครับเป็นอะไรที่รู้สึกเสียใจครับ หลังจากนั้นก็พัฒนาตัวเองเปลี่ยนตัวเองครับ เลิกสูบบุหรี่ครับ แต่ว่าวันสองวันมันเลิกไม่ได้หรอกครับ มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณสี่สัปดาห์ถึงห้าสัปดาห์อะไรแบบนี้ครับ พวกเราป .หก ก็รักกันนะ รักคุณครูหนูมากครับ เหมือนแม่คนที่สองของพวกเราครับ เหมือนมีอยู่เก้าคนก็คุณหนูมีลูกเก้าคนตรงนั้นเลยครับ
ผมคิดว่าใช้วิธีที่คุยกันดีๆ ดีกว่าครับ ดีกว่าใช้ความรุนแรงครับ มันทำให้รู้สึกดีกว่า อยากปรับเปลี่ยนมากกว่าครับ การให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ ผมดีใจครับที่ได้มาเรียนโรงเรียนนี้ เพราะว่าได้มาเจอคุณครูหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสในตัวของเด็กครับ เหมือน safe zone อีกอย่างหนึ่งของพวกเราอะครับ ก็เลยยังอยากกลับมา คิดถึงครับ คิดถึงตลอดครับ คิดถึงมากๆครับ
รักและคิดถึงครับ ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเลยครับ อบอุ่นมากครับ เวลาอยู่โรงเรียนนี้อยากกลับมาประถมอีกรอบเหมือนกันครับ แต่ก็กลับมาไม่ได้แล้วครับ
จัดแถว มากอดกันนะ
ก็คือคำว่าให้ครูรักเด็กและเด็กรักครูค่ะ จะตอบโจทย์และแก้ปัญหาทุกสิ่งที่เด็กๆจะต้องพบค่ะ
นิยามของโรงเรียนคำพ่อสอนก็คือ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กทางด้านจิตใจค่ะ เมื่อเด็กมีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจดีแล้ว ไม่ว่าจะโตไปหรืออยู่ในสังคมก็จะเป็นบุคคลที่ทำดีคิดดีแล้วก็ประพฤติดีค่ะ
นิยามของโรงเรียนคำพ่อสอนคือความรักความอบอุ่นความใส่ใจค่ะ สิ่งนี้ถ้าเริ่มต้นจากที่โรงเรียนนะคะหนูคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยพยุงเด็กๆได้จนถึงอนาคตแน่นอนค่ะ
ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้บริหาร คุณครูแกนนำ นักเรียนที่น่ารัก ท่านผู้ปกครองและชุมชน รวมทั้งภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมมือกันให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาเยาวชนของชาติ ด้วยการน้อมนำพระราชดำรัสคำพ่อสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า รวมทั้งพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้ง สี่ ด้านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ น้อมนำมาปฏิบัติในทุกๆมิติของการจัดการเรียนการสอนและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านคลองกก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง จึงพร้อมแล้วที่จะเปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอนเพื่อที่จะขยายผลเป็นเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ประสานงานโรงเรียนคำพ่อสอนให้กับโรงเรียนที่สนใจต่อไป แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในรอบรั้วโรงเรียนคำพ่อสอนในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู
โรงเรียนคำพ่อสอน